สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องไอซ์แม็กกูดคาร์นะคะ วันนี้น้องไอซ์จะพาลูกค้านะคะ มาชมรถ Honda Jazz นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีดำนะคะ สวยๆ คันนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า มีรูปทรงที่สวยยังไงนะคะ แล้วก็ภายในจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาดูนะคะจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้ Honda ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีโลโก้ อาร์ เอส นะคะ ตัวสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะหนึ่งคู่นะคะ ของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะก็รูปทรงสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีดำเดิมๆเลยนะดูภายในกันนะคะ ตัวนี้ Honda Jazz ปี สองพันสิบเก้า นะคะ กุญแจของเขาจะเป็นแบบ Engine Start นะคะ แบบนี้เลยนะคะ กุญแจแบบใหม่นะคะมากเลยนะคะ เดี๋ยวไอซ์จะลองสตาร์ทให้ดูเนาะนะคะ กุญแจนะคะนำเข้ามาในรถแล้วนะคะ แล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็กด Engine Start ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็หน้าปัดของเขานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีน้ำเงินสีแดงตัดได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มีจอนะคะ แล้วก็มีแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ สวยๆเลยฟังก์ชันนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันในการรับสายโทรออกด้วยนะคะ วางสายรับสายเนาะสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ แปด กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูชมคลิปนี้แล้วนะคะ และสนใจ Honda Jazz คันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางไอซ์นะคะ แล้วก็ไอซ์จะทิ้งเบอร์ไว้นะคะ สามารถซื้อขายได้ทั่วประเทศนะคะ
นี้นะคะ ไอซ์จะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ